สวัสดีจ้า ทุกคนมื้อนี้พ้อกัน Noi อีกแล้วจ้าเป็นจั่งใดแน่นอนสำบายดีกันทุกผู้ทุกคนจ้ามื้อนี้จะมาเว้าเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนจ้าบ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นเลยจ้าประเด็นอยู่เมืองไทยดราม่ากันหลายหลายจ้า คือเฮาบ่ชนเขาเขาก็มาชนเฮาจ้าอย่างแรกเลยจ้าต้องมีประกันเด้อจ้าเด้อประกันรถยนต์ ประกันอุบัติเหตุนี่ล่ะจ้าอยู่ทางอเมริกาถ้าบ่มีประกันนี่จ่ายหนักแรงจ้าต้องมีประกันประกันเนี่ยมีหลายรูปแบบพร้อมเด้อจ้าว่าประกันรถเฮาแล้วเราจะครอบครองเฮาหรือครอบครองคนที่คนอื่นที่เราชนนำบ่ประกันก็มีหลายรูปแบบให้เลือกเนาะจ้ะเนาะแถมประกันอยู่ทางอเมริการาคาแพงแรงจ้าแต่สิ่งสำคัญเลยเราก็ต้องมีเพื่อในอนาคตครอบคลุมดีจ้าอยู่นี่คือเราบ่ได้เอาเงินออกจากกระเป๋าเราจ่ายเลยจ้าทางประกันเพิ่นจะจ่ายให้เรายามเกิดอุบัติเหตุดีหม้องนี้ล่ะจ้าทางเมืองไทยเพิ่นก็มีประกันเราก็ต้องซื้อไว้จ้าเพราะว่าตอนนี้คนขับขี่รถใช้ความเขาหยังเกาะใช้อารมณ์มากกว่าการใช้สมาธิใช้ความบ่ประมาท เมื่อเขาตัดหน้าบีบแตรก็เอาแล้วเกิดอารมณ์แม่นบ่จ้าคนเราแบบเนี้ยจ้าก็เลยเกิดปัญหาบนท้องถนนเราหลายขึ้นจ้าเหมือนกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นมีกระแสดราม่ากัน หลังจากเกิดเหตุการณ์น่าจะมีความรับผิดชอบบ่น้อยก็หลายอย่างเช่นการที่ว่าเรามาทักทายเจ็บไสบ่อันนี้ไสบ่จะให้รับผิดชอบหยังแหน่ถ้าผิดก็ต้องเป็นไปตามกระบวนกฎหมาย กฎหมายก็ต้องช่วย แต่ถ้ากฎหมายช่วยบ่ได้นี่จำไว้เลยเลยจ้าว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยทำงาน ถึงจะทำงานช้าแต่ว่าทำงานแน่นอน แต่คนเราบ่ย้านจ้าคนเราส่วนมากเพิ่นสิบ่ย้าน เพราะว่าเกิดขึ้นช้าเขาเลยบ่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้ การเดินทางบ่ว่าจะเป็นเดินทางใกล้เดินทางไกลจ้าเราบ่รู้เลยว่าอนาคตจะเกิดหยังขึ้นในวินาทีวินาทีหนึ่งเราอยากบอกไผอยากบอกรักไผอยากใช้ชีวิตอยู่กับไผอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดสิ่งดีดีที่เป็นบุญกุศลของเราก็ฟ้าวเฮ็ดจ้าเฮ็ดใช้ชีวิตทุกทุกวินาทีเป็นวินาทีที่สำคัญที่สุด คือชีวิตเราบ่มีหยังแน่นอนเลยจ้าจากเหตุการณ์หลายหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือต่างประเทศ จะสอนให้เราได้รู้ว่าชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยมีคุณค่าแรงจ้าอย่าจะไปฟังตั้งแต่ปากของคนอื่นเราต้องรักเจ้าของแล้วก็แผ่ความรักความดีออกไปหาคนคนอื่นจ้าดูแลเจ้าของให้ดีที่สุดจ้าเดินทางปลอดภัยมีสติอย่าประมาทเนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะจ้าใช้ชีวิตให้มีความสุขจ้าส่งกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเฮงเฮงปังปังรวยรวยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงจ้า